สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมขอชี้แจงนิดนึงนะ เกี่ยวกับอ่าตัว True Money Wallet นะครับผม เออ บางคนบอกว่ากดลิงก์ไม่ขึ้น อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมกดไม่ขึ้น แต่ที่ผมทิ้งลิงก์ให้ไปอ่ะ ผมยังกดเข้าได้อยู่นะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม เนี่ย ผมเข้าให้ดู ก็คือกดไปนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้สองที่ มีทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ในอ่า description นะผมใต้คลิปนี่ True Wallet Pay Later อันนี้ ผมจะเข้าตรงที่ใต้ลิงก์ description ผมก่อนนะ กดเข้าไปครับ นี่ครับผมมันก็เข้าแอป True Money Wallet ให้เลยนะ แล้วก็เข้ามาที่ อ่ะ เข้ามาที่ตัวสินเชื่อนะครับผม ได้เลย ก็คือกดสมัครอะไรไปแบบปกติไปได้เลยนะ เห็นมีหลายคอมเมนต์บอกมาว่าก็สมัครไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะผ่านตอนไหนเหมือนกัน แต่ผมก็คงสมัครครั้งเดียวนะครับผม คือไม่ผ่านคือไม่ผ่านเดี๋ยวเว้นไว้สักหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาสมัครอีกนะครับผม หรือว่าเราอาจจะต้องมีเงินเข้าเงินออกใน True Money Wallet ถึงจะสมัครผ่านนะครับผม อันนี้ผมไม่ทราบนะ ว่าเขามีการอ้างสิทธิ์ยังไงนะครับผม เพราะว่าทางผมเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมานะผมว่าเป็นสินเชื่อตัวนี้ออกมาให้กู้ยืม ผมก็ไปดูข้อมูลมาจากในกลุ่มอีกทีนึง เออ แล้วมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับผม อันนี้ถ้าใครไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ขอโทษไว้นะตรงนี้ เพราะว่าผมไม่ทราบจริงว่าบางคนได้บางคนไม่ได้ยังไงนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ใช้ True Move นะผมมีแค่ใช้อินเทอร์เน็ต True แต่ตรงเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยไม่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ True นะ ผมใช้เป็นของ ดี แท็ก นะ แต่ผมก็ยังสามารถเข้าได้นะ ไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นรายเดือนหรืออะไรนะ เราสามารถมีแอป True Money แล้วลองกดที่ลิงก์ของผมเนี่ยแล้วกดเข้าไปเนี่ยยืนยันตัวตนก่อนนะ เออ แล้วก็จะได้เลยนะ น่าจะประมาณนี้นะ ที่เท่าที่ผมทำนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเบอร์โทรของ True อะไรอย่างเงี้ย ผมใช้เบอร์โทรของผมในการสมัครของ ดี แท็ก นะครับผม อ่ะ โอเค คลิปวันนี้มีชี้แจงแค่นี้นะครับผม ใครสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาอีก เดี๋ยวผมจะมานั่งรวบรวมคำตอบแล้วมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ